หรือว่าจะเอาตรงนี้หรือไม่เอา จะถ่ายครับ ครับนี่ตอนนี้เรามีดักแด้แล้ว
ดร.รุตมรกต อาจารย์ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตพืช สำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตร พร้อมด้วยคณะนักวิจัย และเจ้าหน้าที่อุทยานผีเสื้อเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ลงพื้นที่เก็บตัวอย่างกองทัพหนอนที่กัดกินต้นประดู่ที่ระบาดภายในโรงเรียนคอนบุรีธรรมโฆสิตวิทยา ตำบลคอนบุรีใต้ อำเภอคอนบุรี หลังจากที่มีกระแสข่าวการระบาดของกองทัพหนอนในพื้นที่ดังกล่าว โดยทีมของคณะนักวิจัยได้ลงพื้นที่เก็บตัวอย่างหนอนเพื่อนำกลับไปศึกษาชนิดของพันธุ์และวงจรชีวิตเพื่อระบุถึงสายพันธุ์และผลกระทบที่อาจจะตามมาจากหนอนชนิดนี้ โดยดร.รุตมรกต อาจารย์ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตพืช เปิดเผยว่าเบื้องต้นทราบว่าหนอนที่พบนั้นเป็นหนอนในวงหนอนคืบ หรือหนอนผีเสื้อกลางคืน แต่ยังไม่สามารถที่จะระบุชนิด หรือตัวเต็มวัยที่แน่นอนได้ แต่ยืนยันว่าไม่มีอันตรายใดๆต่อมนุษย์ ในส่วนของการสัมผัสไม่สามารถทำให้เกิดอาการแพ้ขั้นรุนแรง แต่ยอมรับว่าการแพร่ระบาดของหนอนชนิดนี้มีจำนวนมากผิดปกติ เพราะจากการสอบถามคนในพื้นที่ต่างพากันบอกว่าไม่เคยพบหนอนชนิดนี้มาก่อน เบื้องต้นคณะวิจัยเชื่อว่าการมีปริมาณของหนอนคืบจำนวนมากในช่วงนี้ มาจากปัจจัยสำคัญคือ สภาพอากาศที่ส่งสัญญาณให้ตัวแม่ของหนอนชนิดนี้ทราบ ว่าพืชอาหารกำลังเจริญเติบโต เหมาะสมที่จะวางไข่ เพื่อรอให้ตัวเต็มวัยออกจากดักแด้ พร้อมที่จะขยายพันธุ์ เพราะรู้ว่าจะมีแหล่งของพืชอาหารให้ตัวหนอนกิน ในขณะที่รอการแพร่พันธุ์ ประกอบกับในสภาพพื้นที่บางแห่ง มีการสะสมของประชากรผีเสื้อเป็นจำนวนมาก และมีผีเสื้อส่วนหนึ่ง ได้อพยพมาจากพืชอาหารในบริเวณใกล้เคียง หรือจากแหล่งอื่น จึงทำให้เกิดรุ่นลูกในคราวเดียวกันเป็นจำนวนมากอย่างที่เห็น ซึ่งก็ต้องเป็นไปได้ว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศในโลกปัจจุบันทำให้เกิดการปรับตัวของหนอนผีเสื้อพวกนี้อยู่ เพื่อความอยู่รอดเช่นเดียวกัน
ก็ประดู่ไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าในเมื่อเกิดปรากฏการณ์เนาะว่ามีเป็นจำนวนมาก ก็แสดงว่ามีการสะสมประชากร มาหลายชั่วอายุละ แล้วก็พอดีกับนะครับ ปีนี้อาจจะสภาพภูมิอากาศเหมาะสม ก็เลยนะครับ ขยายพันธุ์ ได้เป็นจำนวนมากนะครับ ก็ทำให้อะไรอ่ะกินกินโกลนหมดทุกต้น นอกจากนั้นก็พอกินหมดแล้วก็ต้องไต่ลงมานะครับ มันก็จะมารบกวนเนาะในอาคารสถานที่หรือว่าที่มีคนอยู่เช่นที่นี่ก็มี นักเรียนเนาะก็ทำให้นะฮะกลัวว่าจะไปนะฮะไต่เข้าหูนักเรียนอนุบาลอะไรต่างๆที่นะครับ แต่จริงๆแล้วหนอนพวกนี้ไม่ได้เป็นอันตราย ต่อคนนะครับเมื่อกี้จับดูแล้วอะไรเป็นหนอนหนอนธรรมดาที่กินกินพืช เพียงแต่ว่าพอเห็นออกมาโดยเฉพาะ ตอนตัวเล็กๆเนาะยังยังพอเกิดออกมาเท่าไหร่จากไข่เนี่ยฟักหมดพอฟักหมดก็เป็นหนอนหมดนะครับ หลังจากที่เป็นหนอนแล้วเนี่ยโดยปกติธรรมชาตินะครับมันก็จะตายไปเยอะนะครับนะฮะโดยโดยปกติสัตว์ที่ ออกมามากก็จะตายมากตายไว นะครับแล้วก็มีศัตรูธรรมชาติเยอะแยะช่วยทำลายแต่บังเอิญมันเยอะจริงๆก็สร้างความรำคาญ นะครับ ให้กับประชาชนเนาะเพราะว่ามันอยู่ ต้นประดู่มันอยู่ที่ในในที่อยู่อาศัยแล้วนี่อยู่ในโรงเรียนเนาะเห็นบอกที่วัดก็มีหรือที่บ้านก็มีนะครับก็ได้ทราบว่านอกจากโรงเรียนนี้แล้วเนาะก็ยังมีประดู่นะครับในหมู่บ้านแถวนี้ นะครับก็โดนหนอนกันหมดซึ่งเดี๋ยวเราจะตามไปดูว่าเป็นอย่างไรนะครับว่าเออ เท่าที่สัมภาษณ์ดูนะครับคนอาศัยแถวนี้บอกก็เห็นเป็นครั้งแรกก็แปลกใจเหมือนกันนะครับว่ามาจากที่ไหน
จากการสอบถามข้อมูลกับคนในพื้นที่แบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกเป็นกลุ่มของคนในชุมชนเมืองที่มีการอยู่อาศัยของประชากรหนาแน่น พบว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของหนอนชนิดนี้ไม่เคยพบมาก่อน แต่อีกกลุ่มที่อยู่ติดกับแนวเขตป่าที่ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์ พบว่าเคยมีหนอนชนิดนี้ระบาดอยู่เป็นระยะในช่วงเดือนเดียวกันของทุกปี แต่ก็ไม่ได้มีจำนวนมากขนาดนี้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และจะต้องนำข้อมูลที่ได้รับกลับไปวิเคราะห์เพื่อความสบายใจของทุกๆฝ่าย และเพื่อให้สามารถหาวิธีป้องกันที่เหมาะสมต่อไป
ขั้นแรกมาตรการแรกก็คือ ใช้น้ำฉีดก่อนนะครับน้ำฉีดทีนี้ก็พอมันเยอะมีจำนวนเป็นแสนๆเป็นล้านๆตัวนะครับทีนี้เอาเอาไม่อยู่นะครับเพราะว่าตัวหนอนเนี่ยมันเข้าไปในห้องเรียนนะครับ
อืม
ก็เลยจำเป็นต้องใช้สารเคมีนะครับพอฉีดน้ำเสร็จให้มันหล่นลงมาแล้วก็ใช้สารเคมี ฉีดนะครับ
อืม
โดยในการศึกษาข้อสรุปต้องใช้เวลาในการศึกษาประมาณ สอง สัปดาห์ ในขณะที่ปีนี้มีรายงานการแพร่ระบาดของหนอนคืบในหลายพื้นที่เกือบทั่วประเทศ ในส่วนของจังหวัดนครราชสีมาเอง ขณะนี้ต้นประดู่เกือบทุกต้น มีหนอนประเภทนี้อาศัยกัดกินอยู่ สังเกตเห็นได้ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นริมถนน หรือบ้านเรือน หรือป่าที่มีต้นประดู่ และหนอนชนิดนี้จะกัดกินเฉพาะใบพืชสกุลเดียวกับประดู่เท่านั้น จตุพลสว่างพักทีมข่าว ดี เอ็น News รายงานครับ